สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอ สลัดเล่าเล่าข่าวภูมิใจเสนอ เป็นข่าวที่เกี่ยวกับซิงซิง ซึ่งเป็นดาราจีนถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์อยู่ที่เมวดี มันเอาดาราดาราจีนซะด้วย ไปเป็นสแกมเมอร์แบบ luxury เลยนั่นเนี่ย ตอนนี้เรื่องราวเกิดขึ้นติดๆกันไม่ใช่แค่ซิงซิงอย่างเดียว นี่มันกระทบกระเทือนภาพลักษณ์ประเทศไทยหนักมาก สองเหตุการณ์เกิดขึ้นติดๆกัน ที่คิมยาอดีตสสฝ่ายค้านของกัมพูชา มาตุยอยู่ในประเทศไทย และซิงซิงออกจากประเทศไทยไปเมียนมาแสดงว่าประเทศไทยมีช่องโหว่หรือมีช่องว่างที่ทำให้คนสามารถกระทำผิด ในเมืองไทยได้อย่างง่ายๆ เช่น หลอกดาราจีนจากเมืองไทย ข้ามชายแดนไปพม่าอย่างง่ายๆ ถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบ luxury หรือแม้แต่อดีตสสฝ่ายค้านของพรรคกอบกู้เอกราชกัมพูชา พรรคฝ่ายค้านโดนยิงเสียชีวิตที่ประเทศไทยหน้าวัดบวรนี่เอง และที่สำคัญคนยิงนั้นเป็นอดีตทหารเรือของไทยด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้คนเนี้ยวันๆก็คือออกจากทหารเรือมาแล้ว แล้วก็มาขับวินมอเตอร์ไซค์ขับไปขับมาก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติอยู่ๆก็กลายร่างมาเป็นมือปืนซะงั้น เรียกว่าเกิดเหตุอาชญากรรมใหญ่ๆในประเทศไทยทั้งค้ามนุษย์ทั้งอาชญากรรมกลางเมือง เรียกว่ากลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร แบบนี้มันกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวอย่างชัดเจนหนักด้วย ซึ่งวันนี้เราจะขอโฟกัสกันที่ซิงซิงก่อน เพราะว่าซิงซิงเป็นดาราจีนถึงไม่ดังมาก แต่คนก็รู้จักอย่างแพร่หลาย ที่สำคัญถูกจับไป มันก็เหมือนหลายๆคนที่ถูกจับไปรวมทั้งชาวประมงไทยสี่คน แต่ซิงซิงแม่งรอดจับมาได้แค่คนเดียว เออวะทำไมมันได้มาคนเดียววะ สรุปแล้วอ่ะทำไมซิงซิงรอดมาได้แค่คนเดียว ซิงซิงสำคัญแค่ไหน คนไทยรู้จักกันในนามซิงซิง แต่จริงๆแล้วเขาชื่อหวังซิง เป็นดาราชาวจีนอายุ สามสิบสอง ปี แล้วก็เล่นหนังเรื่องยิปมันสาม เฮ้ย เรื่องเดียวกับที่อาจารย์ปานเทพเล่นหรือเปล่าวะ ยิปมันเหมือนกัน <laughs> เขาเล่นคู่กับดอนนี่เยนเลยนั่นเนี่ย แล้วก็เล่นหนังซีรีส์อีกหลายเรื่อง ถึงเขาจะไม่โด่งดังมาก แต่ทำไมข่าวนี้มันถึงดังก็เพราะว่าดาราดังๆมาช่วยแชร์ข่าวของเขา แล้วก็มีผลงานล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย กลายเป็นว่าคนนี้มาในเมืองไทยเพราะมีคนหลอกว่ามีจ้างมาเล่นหนังที่เมืองไทยโดยค่ายดัง กระซิบให้นะ อย่าไปบอกใคร จี เอ็ม เอ็ม Grammy ด้วยเว้ย เขาถึงขนาดจะมาเซ็นสัญญาเล่นหนังเล่นอะไรในเมืองไทยเลยนะ แต่สรุปแล้วเนี่ยโดนอ้างแกรมมี่เขาออกมาบอกแล้วว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวกับกูนะเว้ย สุดท้ายก็เลยหายตัวไป สุดท้ายก็เลยไปโผล่อยู่ที่พม่า ตอนแรกหายตัวไปแบบที่ไม่มีใครรู้เรื่อง ถ้าเกิดไม่ได้แฟนสาวมาทำเรื่องนี้ให้มันฟูขึ้นมา แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจกันของดาราจีนที่เป็นดาราดังๆอยู่แล้วเนี่ยช่วยกันแชร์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 จน คลิปของเขาเนี่ยก็ชื่อของเขาเนี่ยเป็นที่ค้นหามากติดอันดับโลกเลย เอ้ยไอ้ซิงซิงโชคดีนะที่มีแฟนเป็นคนดีแล้วก็รักแกทุ่มเทตามหาแกอย่างนี้ เขาก็ตามหาซิงซิงว่าทำไมถึงหายตัวไปเลย ติดต่อก็ไม่ได้กลายเป็นข่าวซิงซิงโดนอุ้มออกไปจากประเทศไทย ซึ่งแฟนเขาโพสต์ผ่านเวยป๋อเรียบร้อยเลยโพสต์วันที่ห้าบอกว่าหายตัวไปตั้งแต่วันที่สามอ้าวเพราะว่ามาทำละครในเมืองไทยแล้วก็บอกว่าเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังชายแดนไทยพม่าแล้วก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยแฟนเขาก็เลยแจ้งตำรวจในเซี่ยงไฮ้แล้วก็แจ้งสถานทูตจีนในประเทศไทยหลังจากนั้นก็โพสต์ข้อความลงบนโซเชียลแฟนๆชาวโซเชียลก็แห่ตามกันรวมทั้งดาราดังๆก็ช่วยกันแชร์โพสต์ของเขาออกไปมากมายเลยมันก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ดิเรื่องนี้พอโดนกดดันตำรวจไทยถึงได้รีบทำงานแม่ดาราจีนดาราดังตำรวจไทยทำงานทันทีไอ้เรื่องนี้ข้อมูลตอนแรกก็แบบหน้ามืดตามัวแล้วก็ฟังแล้วก็งงเพราะว่าไม่รู้จะไปจับต้นชนปลายยังไงเพราะว่าแฟนเขาบอกว่าซิงซิงมาทำงานในเมืองไทยแถมคนที่มารับซิงซิงออกไปจากสนามบินก็ดูซิงซิงเดินออกไปแต่โดยดีไม่มีการขู่บังคับไม่มีการขัดขืนเออซิงซิงเดินไปเองอย่างง่ายดายด้วย เออก็เดินไปเองแต่บังเอิญมันขาดการติดต่อมันก็เลยดูผิดปกติยังไงก็ต้องผิดปกติแน่นอน ตอนแรกภาพที่คนคิดอยู่ในสมองก็คือเป็นการลักพาตัวดาราไปเพื่อไปเรียกค่าไถ่ ซึ่งแก๊งมาเฟียจีนก็ชอบทำแบบนี้เป็นประจำต่อมาก็มีภาพซิงซิงไปโผล่ที่ชายแดนไทยพม่าแล้วก็มีภาพมีคลิปพูดให้สัมภาษณ์จากพม่า บอกว่ามาด้วยความสมัครใจ ไม่ไม่มีการลักพาตัวหรือข่มขู่ ซึ่งไอ้คนขับรถเก๋งที่มารับตัวซิงซิงจากสุวรรณภูมิไปส่งที่ตากเขาบอกว่า ซิงซิงโบกรถแล้วก็จ่ายเงินห้าพันด้วย เหมารถไปแม่สอดเออไปคนเดียวด้วยเอ้าใครบังคับแบบนี้จากนั้นคนขับรถก็ให้ไปส่งที่หน้าแมคโครที่แม่สอดแล้วก็มีรถกระบะมารับ และก็ได้รับการติดต่อจากฝั่งประเทศพม่า ให้มารับคนที่นี่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ให้มารับเนี่ยเป็นใคร เขามีการสัมภาษณ์ไอ้คนขับรถทั้งหลายเรียบร้อยที่ซิงซิงพูดว่าบอกว่าจะไปข้ามไปเนี่ยจะไปเยี่ยมญาติที่ชเวโกโกทั้งหมดเนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ตอนที่อยู่ประเทศพม่าตอนนั้นตำรวจไทยก็ออกมาพูดแบบนี้วันแรกเราก็งงเฮ้ย อะไรของมันวะไปเยี่ยมญาติที่นู่นแล้วไปถูกโกนหัวไปถูกจับมันงงงแต่ตำรวจไทยทำท่าเหมือนกับเชื่อไว้วันนั้น คือที่เขาต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่ามันอยู่ในแผ่นดินพม่าใช่เปล่าขืนพูดไม่ตรงตามสคริปต์ที่มันให้มาก็เรียบร้อยตุยเลยว่า ประเด็นนี้พอให้สัมภาษณ์แบบนี้ปุ๊บทัวร์ก็ไปลงที่ซิงซิงเลยเดียววะอะไรของมึงเนี่ยมึงทำคอนเทนต์แล้วเขาเดือดร้อนกันทั้งโลก โดยเฉพาะชื่อเสียงการท่องเที่ยวของประเทศไทยป่นปี้ ซึ่งตอนหลังเขาให้ข้อมูลเปลี่ยนไปเรื่องนี้แม่งโคตรน่าตกใจเลย สุดท้ายถูกจับตัวจริงๆใช่เรื่องราวมันต้องเป็นการจับตัวเฮ้ยแต่ทำไมมันเดินตามเขาไปแบบเรียบร้อยเหมือนกับว่ามีไม่มีใครบังคับ ซึ่ง ต้องเข้าใจนะว่าตอนเขาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกอ่ะเขาอยู่ที่พม่าเขาต้องพูดให้เรียบร้อยตามสคริปต์ของเขา เรียกว่าอยู่พม่ากลัวไอ้มาเฟียจีนมันจะทำอะไรเขาพอข้ามกลับมาฝั่งไทยก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่งแบบนี้แหละแต่ตอนแรกตำรวจไทยไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกวะซิงซิงเปิดเผยเลยกูไม่ได้ไปหายาก ถูกหลอกให้มาเป็นนักแสดงในไทยโดยบริษัทค่ายยักษ์ใหญ่ก็คือแกมมี่ แล้วถูกกึ่งกึ่งหลอกถูกกึ่งกึ่งขู่บังคับให้ไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อยู่ที่เมียวดีหรือชเวโกโก แล้วถูกโกนผมในอาคารที่ให้ฝึกพิมพ์ดีและหลังจากนั้นก็มีการประสานให้ช่วยเหลือกับไทยซึ่งตอนหลังตำรวจก็บอกว่าซิงซิงเนี่ยเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบแม่กว่าจะบอกกูได้ลุ้นแทบตายเยี่ยวเหนียวกันทีเดียวถูกหลอกลวงไปเป็นคอลเซ็นเตอร์ตอนแรกๆก็หลอกให้มาเป็นนักแสดง ให้ค่าจ้างเป็นรายวันวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งไอ้คนชักชวนแม่งแอบอ้างบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy ซะด้วยซึ่งจริงๆแล้ว จี เอ็ม เอ็ม Grammy เขาไม่เกี่ยวข้องมันไปแอบอ้างเข้ามาซิงซิงก็เลยบอกว่าที่ต้องพูดกลับไปกลับมาเพราะว่าสถานการณ์มันบังคับ ซิงซิงได้บอกว่าเดี๋ยวกลับไปถึงประเทศจีนจะแฉเรื่องนี้ให้หมดเปลือกเลย ถ้าแฉเนี่ย มีเรื่องราวของตำรวจไทยเจ้าหน้าที่ไทยเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าแฉมาด้วยนะไม่ใช่อะไรอยากรู้ซิงซิงบอกว่าไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นเหยื่อแบบเขาอีกมันทรมานจิตใจมากซึ่งเอาตามสภาพแล้วเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกคนถ้าเกิดมันยังอยู่ในแผ่นดินพม่า มันก็ต้องพูดแบบซิงซิงนี่แหละใช่ไหมไม่มีใครบังคับมาเองจะมาทำภารกิจนู่นนั่นนี่ใช่เปล่าแต่พอหลุดออกมาจากแผ่นดินพม่ากลับมาประเทศไทยหรือกลับไปประเทศตัวเขาเองมันต้องแฉให้หมดเปลือกซึ่ง ถึงแม้ว่าจะอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่แล้วนะเขาก็ยังไม่ไว้ใจอะไรทั้งสิ้นเรื่องของเรื่องก็คือไอ้เจ้าหน้าที่นี่แหละตัวดีไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือกลับประเทศไทยเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้แก๊งมาเฟียเนี่ยมันข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งนู้นมันมั่วไปหมดแล้วทุกวันนี้ประเทศไทยนี่แหละตัวดีเจ้าหน้าที่คนดีๆเนี่ยช่วยสะกิดไอ้พวกที่มันเก็บสวยหน่อยว่าเฮ้ย มึงให้เนียนๆหน่อยวะโฉงฉางเหลือเกินอายเว้ย ซิงซิงบอกแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปประเทศจีนปุ๊บเนี่ยจะแฉให้มากกว่านี้เอ้าของพม่า มันมีพวกจีนเทาอยู่ที่พม่าใช่ไหมอ่ะมาเฟียจีนแฉแน่นอนอยู่แล้วส่วน ในประเทศไทย ซิงซิง ขอร้องนะอย่าทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงถ้าอยากจะแฉอะไรก็แฉให้หมดเปลือกไปเลยจะได้แก้ไขแม่งทีเดียวเว้ยแต่ที่สำคัญนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยบอกว่าตอนนี้มันมีการโบรข่าวปล่อยข่าวบอกว่าประเทศไทยอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ดูเรื่องราวความเป็นจริงก่อนอย่าเพิ่งพูดมั่วว่ามันมีจีนเทาแค่ไหนมาเฟียแค่ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันเก็บสวยขนาดไหนแหมบอกว่าไม่มีการซื้อตำแหน่งตอนเนี้ยซื้อตำแหน่งกันไปเสร็จหรือยัง ถูกต้องเลยครับต้องฟังจากคนจีนด้วยไม่ใช่ฟังแต่นายกอย่างเดียวเพราะว่านายกไม่รู้เรื่อง ไอ้พวกเพชรทูลแม่งก็มาบอกไม่มีอะไรครับท่านนายกทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยดีมันเป็นข่าวลวงครับคือนายกครับลืมตาแล้วก็เอาหูมาฟังข่าวข่าวจากทั่วทุกมุมโลกบ้างอย่าฟังแต่ไอ้เรื่องที่เท็จทูลจากลูกน้องของตัวเองแล้วจะรู้ว่าโลกใบนี้ประเทศไทยนี้มันมีอะไรที่มืดดำมืดมิดแม่งโคตรเยอะหรือว่ารู้แล้วแกล้งไม่รู้วะมัวแต่ดู iPad คือนายกประเทศไทยนี่แม่งเลยไม่รู้สี่รู้แปดพูดไปเรื่อย คนจีนน่ะเขาบ่นกันเรื่องภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเมืองไทยนี่แบบว่าสุดยอดแล้วเดี๋ยวนี้มันเละเทะหมดแล้วเขาบอกว่านายกบอกว่าปลอดภัยอ่ะมันปลอดภัยจริงหรือ ทำไมมันมีช่องโหว่ช่องว่างทำให้ พวกทำผิดกฎหมายใช้ประเทศไทยเป็นช่องทางเนี่ยทั้งออกไปเมียวดีออกไปกัมพูชา ฮะมันทำได้ขนาดนี้และยังบอกว่าปลอดภัยอีกเลยครับท่านนายกที่ไม่รู้สี่รู้แปดคนจีนเขายังบอกเฮ้ยถ้าเกิดพวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นดาราแบบซิงๆเนี่ยแม่งคงจะหายตัวไปอย่างน้อยหกเดือนเนี่ยกว่าจะกลับประเทศไทยไม่เชื่อมึงดูดิชาวประมงอ่ะคนไทยแท้ๆเนี่ย แม่งเอ้ยยังไม่รู้เลยจะได้กลับประเทศไทยมาเมื่อไหร่แต่ซิงซิงมันเป็นดาราดังเว้ยตำรวจไทยต้องเอาหน้าแม่งเอ้ยมันรักซิงซิงแล้วมันไม่รักชาวประมงคนไทยบ้างวะ ก็เพราะความเป็นดาราไงตำรวจไทยก็เลยทำงานกันอย่างใหญ่โตมโหฬารซึ่งทั้งหมดนี้คนจีนอ่ะอย่าลืมโทษตัวเองด้วยนะไอ้ที่จับไปจับมาเนี่ยไอ้พวกคนจีนที่ออกมาจากประเทศของคุณแหละไอ้มาเฟียจีนเนี่ยแม่งเอ้ยมาเป็นจีนเทาในประเทศไทยทำซะอืมการของการค้ากูเละเทะหมดแล้วกระเสือกไปยึดเมวดี ที่พม่าอีกนะคนจีนทั้งนั้นยึดไปยึดมาปุ๊บโอ้โหกระทำการเรียกว่า call center หลอกคนจีนหลอกคนทั่วโลกตอนนี้คนจีนเริ่มมีข่าวแพร่สะพัดบอกว่ากูไม่กล้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้ววะกูกลัวเฮ้ยแต่ไม่แน่นะก็มีบางคนบอกเฮ้ยมาเหอะแล้วมามีบัตรเบ่งในเมืองไทยก็ได้ใช่เปล่าเสียเงินสามหมื่นแปด ได้เป็นตำรวจอาสา แต่พอฟังข่าวจากคนจีนนี่นะเขาบอกว่ามาเฟียจีนนี่เนี่ยมันคุมหมดคุมทั้งเมียวดีคุมทั้งในประเทศไทย ขบวนการต่างๆไอ้ตำรวจอาสานี่ก็คือหนึ่งในขบวนการของพวกเขาเว้ยเอ้ยตายห่าแล้วตำรวจไทยทำไมไปจับมือกับมาเฟียจีนวะ ซึ่งพอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยขนาดดาราซิงซิงยังโดนและคน จีนปกติธรรมดาจะรอดไหมซึ่งข่าวนี้อ่ะซิงซิงรอดออกมาปลอดภัยก็รอเดี๋ยวนะเขาจะมาให้การสมบูรณ์แบบว่าเออจะเป็นยังไงหลุดล้นหลุดล้นมายังไงถูกหลอกไปยังไงแต่ ทำไมมันช่วยซิงซิงมาได้แค่คนเดียววะ เดี๋ยวก่อน เราต้องหันไปดูลูปนรกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก่อน ว่ามันมีอะไรบ้าง พวกเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละตัวดี ถ้าไม่เป็นมือเป็นไม้ ก็เป็นตีนให้พวกมันด้วยนะเว้ย ไม่มีทางที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะอยู่ได้ มันอยู่ที่เมียวดีเนี่ยเป็นเรื่องเป็นล่ำเป็นสัน เออ แล้วมันเดินทางจากประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นล่ำเป็นสันเรียกว่ามีการต้อนรับมีการต้อนรับขับสู้อย่างดี แม้กระทั่งตำรวจไทยยังไม่มีระแคะระคายความสงสัยบอกว่า โอ้เขาไปโดยสมัครใจ สติสติของท่านเจ้าหน้าที่ สรุปแล้วเนี่ย ข่าววงในเขาก็บอกว่าก็นี่มันเป็นเล่นเอาคนดังมาไง เจ้าหน้าที่ไทยเจ้าหน้าที่พม่าแม่งก็ไปจิ้มเฮ้ยแม่งเอาออกมา เดี๋ยวแม่งจะลุกลามบานปลายมากกว่านี้ใช่ไหมโหคนจีนทั้งประเทศเขารู้เรื่องนี้หมดแล้วมันก็เลยจิ้มออกมาได้แสดงว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไทยเจ้าหน้าที่พม่าที่มันสูเอียกันมันจะทำอะไรได้ทั้งหมดได้ทุกอย่างแล้วจะไว้ใจใครสี่ชาวประมงของไทยเจ้าหน้าที่รัฐนายกรัฐมนตรีเล่นอะไรกันอยู่วะประเทศนี้ เรียกว่าพอเป็นข่าวดังอ่ะก็สามารถที่จะจิ้มเอาออกมาได้พอฟังเรื่องราวมาทั้งหมดแบบนี้อ้าวตรงนู้นก็พวกเดียวกันตรงนี้ก็พวกเดียวกันแม่งเอ้ย ฟังแบบนี้แล้วโคตรสิ้นหวังเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ ถ้ามันมั่วตัวกันแบบนี้แล้วจะไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์กี่โมงวะคำถามสำคัญคือซิงซิงเป็นคนจีนเรื่องราวทั้งหมดก็คือโดนคนจีนหลอกไปแล้วก็โดนคนจีนหลอกไปแล้วก็หลอกไปนอกประเทศไทยด้วยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยแหม มันไปที่เมียวดีโดยตรงก็แล้วไปมันมาที่ประเทศไทยก็แสดงว่าประเทศไทยเป็นทางผ่านมันมาจาก ฟรีวีซ่าไง บอกแล้วไงว่ารัฐบาลนี้เวลาจะทำอะไรเนี่ยพูดแต่ในเรื่องแง่ดีอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้วางมาตรการรองรับถ้าฟรีวีซ่าเข้ามาโดยไม่สนสี่สนแปดแม่งก็เป็นแบบนี้แหละเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครมายังไงแล้วจะไปไหนต่อมึงไม่มีการลงทะเบียนไม่มีการกรอกรายละเอียด ฟรีแม่งหมดแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็พวกเราก็ฟรีอิบอาย แล้วไหนจะมีช่องทางธรรมชาติอีกที่มันข้ามไปมาเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันก็จะมีคนไทยและก็คนพม่า <laughs> แล้วมันก็แบกไอ้เม็ดสีส้มติดตูดมาด้วยใช่เปล่าเออว้าวเบอร์ก็มาได้ทำไมถึงไม่ทลายไอ้ฐานว้าล่ะก็อย่างเงี้ยแหละซึ่งอันที่จริงแล้วคนที่โดนลากไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไม่ใช่มีแค่คนจีนนะเว้ยมันมีคนต่างชาตินะกาหน้ามีโอ้มีหลายอย่างแล้วก็มีทั้งคนไทยด้วยคนเหล่านี้ต้องตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ชายแดนฉะนั้นมันเสียชื่อประเทศไทยแน่นอน เพื่อนๆเคยเห็นแล้วใช่ไหมทั้งเขมรทั้งพม่า ที่คุณโทนับเขาพูดอะที่ว่าจะเอาข้าราชการไปปราบแล้วก็ใช้ระบบข้าราชการก็ได้มาทีละคนอย่างนี้แหละที่คุยใหญ่คุยโตอะปราบคอลเซ็นเตอร์ <laughs> บอกแล้วเหม็นขี้ฟัน ทำยังไงถึงจะได้ทั้งหมด ทลายทั้งหมดรู้ไหม ยกเว้นแต่ว่าแม่งจับไอ้โอ๊คลูกคุณทักษิณไป รับรองโหทุกคุณทักษิณองค์อิงแม่งไฟ ขึ้นหูควันขึ้นหูจัดการปราบแม่งหมดแน่นอนคือเรื่องของเรื่องอ่ะถ้าไม่ใช่อะไรที่เกี่ยวพันกับผลประโยชน์ของเขา ตระกูลนี้เขาไม่สน เพราะว่าดูดิคนพม่าไม่เห็นช่วยเลยไม่ใช่คนพม่าชาวประมงสี่คนที่ถูกพม่าจับไปอ่ะ มันก็เหมือนจริงๆเนี่ยทำไมไม่ช่วยมาวะ แล้วก็ไม่มีเหตุผลเลยรอกระบวนเอกสารเอกสารพ่องมึงใช่ไหมอ่ะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไทยต่างหากเราโดยเฉพาะว่าไม่ว่าจะ ปราบปรามยาเสพติดปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้พนันออนไลน์ยาเม็ดสีส้ม ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตำรวจปฏิรูปกระบวนการตำรวจตั้งแต่ต้นน้ำต้นทางเรียบร้อยต้นทางของความยุติธรรมอยู่ที่ตำรวจแล้วเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนกันแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอแล้วเราจะได้ชมคลิปแบบนี้ก่อนใครนะครับผม เดี๋ยวก่อนตอนเย็นๆน่ะเราก็มาชมไลฟ์สดกันได้นะครับ เวลาประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า